สวัสดีจ้า เออ <coughs> ยายจื้น ดอท คอม คือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสสิเฮ็ดกับข้าวแต่ว่าแนวกินยังบ่ทันมาอืมบอกว่าให้ไปซื้อปลามาหนึ่งกำลังสิดังไฟถ่าไปวังหนึงนั่นเพิ่นว่าเสี่ยวปลาหยังยายจื้นนี่มักปลาคอ เอออยากได้ปลาคอมันหนึ่งกินแรงคือสิแซ่บเฮ็ดแก้วพริกดิบบ้ากับบรรยากาศ เดี๋ยวนี้อยู่บ้านอยู่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ย่างไปย่างมาอยู่นั่นคือแม่นุ่ยแม่นุ่ยเออเพิ่น
สวัสดีค่ะ
จ้าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแลงให้อีพ่อแหลมบัดนี้แม่ยายจื้นนี่ก็คิดอยากกินหนึ่งปลาคุยกันแต่เว้นแล้วล่ะว่าเฮาได้กินหยังได้หยังกินแลงน้อว่าซั่น
สิดังง่ายว่าไฟนี่แก๊สเบิดนี่ให้น้ำแน่
<laughs> บ่เออพอดีแก๊สเบิดอืม
ทอดปลาทูกับบ่สุกย้อน
เพิ่นเลยถามว่าเสี่ยวหยังกินแลงเฮาว่าซั่นมาหาปลามาหนึ่งเด้อเว้ยปลาต้องเป็นปลาคอเด้ว่าซั่นถ้าเป็นปลานิลนี่มันนึ่งบ่แซ่บพี่น้องแม่ยายจื้นบ่มักนึ่งปลานิลคันปลาคอนี่สิ
แต่ฉันไปตลาดมาหันเฮ็ดแต่ปลานิ่นได้นอนเองแม่งอยู่นั่นเขาแพ้ไว้แล้ว
เออ โอ้ยย่านได้ปลานิลอยู่คันปลานิลมานี่เฮ็ดหยังกินบุแต่ว่าก็แม่นบ่ได้อีหลีก็สิกินสิดังไฟหนึ่งค่ะอ่ะสิดังไฟทาหนึ่งปลาอันปลาเอาปลามาหนึ่ง
ดังทอดังทอแก๊สเบิดนี่
อืม โอ้แก๊สเบิดแล้วก็พอดีเอ้าการดังไฟนี่เฮาสิเฮ็ดหยังก่อนหึ
ฮะ
ดังไฟเฮาเฮ็ดหยังก่อน
เอาก็สิจุดไฟตัวถ้าบ่จุดไฟสิเอิ้นว่าดังไฟติ
มันหนึ่งปลาซะก่อนจังมาดังไฟบ่ <laughs> บ่เพิ่นว่าเฮ็ดแนวกินไม่ได้กินก็มักเฮ็ดคือกันแหละแต่ว่าหั้งบ่ใครเฮ็ดอืมบางเทื่อมันเฮ็ดแล้วมันบ่ถูกปากเจ้าของถูกปากผู้อื่นก็ดี แต่ว่าย้านมันบ่ถูกปากเจ้าของก็เลยบ่อยากเฮ็ดแต่ว่าคันกินนี่อิหยังก็ได้แซ่บบ่แซ่บก็กินได้ขอแต่ว่ามีกินเรากินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อเจอเพราะว่าเสียนเขาบ่ได้พาไว้แม่นบ่
นั่นเด้หักอันนั้นเด้ประกาบไม้น่ะม้วนใส่เลย
โอ้เนี่ย
เออ
โอ้
เออ
โอ้ดีพี่น้องกาบไม้ยาคู่อยู่ค่าแปลเองเว้าเอง <laughs> พ่อใหญ่แหลมเรากำลังลุ้นนักร้องอยู่ในห้องคุณเดี๋ยวก็ออกมา
เขาตัดสินบ่ถูกใจห่วงอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่
อืมเป็นจังซั่นตัวเราถ้าเราได้ลุ้นอีหยังเราลุ้นอีหลีได้แม่ใหญ่แหลมอืมโปรดสังเกตเบิ่งโลด
ถ้าได้ลิ้น
เราเล่นบั้งไฟ
ถ้าได้ลิ้นอยู่
ถ้าได้ลิ้นแม่นล่ะคันลิ้นเนี่ยอัดปากอืมติดนิสัยตัวบอกว่า
เอาเอาโดนอยู่ใต้เตาใส่ในยายจืน
สละ
อยู่ใต้ก้นเตาเนอะเออถึง
อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มีความสุขตัวบ่ต้องไป
อิหยังมากมายกับชีวิต
มากมายกับชีวิต เพราะว่าคันเฮาไปเอามากมายกับมันหลายมันปวดหัวตัวอยู่จั่งใดก็อยู่จั่งซั้นล่ะอย่าสิไปคิดให้มันปวดหมอง
กินหลับนอนอุ่นก็เอาล่ะ
เออ <laughs> กินหลับนอนอุ่นเล่นบ่
เจ้าคือคืด นั่นเด้อันเราท่อนไว้นั่นสั้นๆนั่นแหม
<laughs> ฮะ
ข้างเตาอันเราท่อนไว้ข้าง
มันบ่คือเจ้าของเฮ็ดเอง
ๆนั่นอีกแล้ว
คันผู้อื่นเฮ็ดไว้แล้วก็ ที่อยู่แต่ว่าแม่ยายจื้นก็อยากให้พี่น้องเห็นแม่ยายจื้นฟันฟืน
เฮ็ดคือกันมีส่วนร่วมบ่นี่
มีส่วนร่วมนำ อืม พูดแล้วหัวเข่าพร้อมเด้อพุ่น บ่หักอีหลีพี่น้อง อุ้ยแกแหน่นในอีหลีว่ะ
มันแม่นมีดบ่
อืมขอเอาทั้งสันคือทั้งปีนี่ฟันนั่น
ผู้นั้นมีดโต้ในกระถัง
<coughs>
เออ
คงใช้แล้วกินซะ
ฟงใส่ปลาทูไว้
เออแหน่บาดนี่หยากากซากอยู่นะ
บัดสิว่าฉี่ ฉี่ปลาทูคือแหยะ
โอ้ยมักอีทีพี่มิดมี อยู่นอกทงเจ้าพี่น้องบ่แม่นอยู่ในบ้านเด้อืมสำนักงานเพื่อเวทีหมอลำมันก็ตั้งอยู่ทงหน้าวินมีโดมอยู่พี่
ถ้าหลังเก่านี่เสียงเพลงสนั่นหวั่นไหวเลยเด้
ทันหลัง บ่
อยู่ในบ้าน
แตกบึ้มๆแม่นว่าเสียงเพลง
ถ่ายคลิปบ่ได้ดอก
บ่
แม่นไลฟ์สดบ่ได้ติดลิขสิทธิ์เบิด
แม่น เขาบ่อยากให้ได้ยินเสียงเพลงเสียงหยังเนาะ
ถิ่มใส่โลดมันหน่อย ดังแล้วให้ยืมแหน่เด้อ
ได้ได้ได้
แก๊สเบิด
ดังไฟทาป่า ทาปลาคอ แต่ว่ายายจื้นสิโชคดีหรือบ่โชคดี สิดังสิเว้าทาโยงสิล่ะให้มันได้จักคันสิบนาทีก็ หรือสิบห้านาที คันบ่เห็นป่ามากก็เฮ็ดอย่างอื่นก่อนเลย เออ ถ้าเบิ่งว่าสิได้ปลาคอหรือสิได้ปลาหยัง แต่ว่าในความรู้สึกได้ยินแม่นุ่ยว่า เห็นแต่ปลานิ่นล่ะแพนอนแงงอยู่หั่น เขาว่าสิว่ายายจื้นบ่กินปลานิ่นบ่เอาปลานิ่นไปดอก ย่านได้อาหารถุงอยู่
อาหารถุงก็เบิดแล้ว
อาหารถุงก็เบิดบาดนี้ คันมีไฟแล้วจังซี่หลังจากที่มันบ่ได้ปลา
นั่นเด้นั่นน่ะซีนทั้งหัวเจ้านี่แม่ซีนเดือดแดดเดียวนี่
นี่ปิ้งมื้อมื้อเช้านี่ออมบ่ทันเบิด
เออเออ
ปิ้งซีนกินกับข้าวจ้ำแจ่วพี่น้อง นั่นละ
เสียงรถมาแล้ว
อาหารมื้อนี้
เอายืมก่อนเด้อยืมก่อนเด้อ
เอาเลยเอาเลยยืมก่อนยืมก่อนเพราะว่าแก๊สเบิดเออทอดปลาทู
แก๊สเบิด
มื้อนี้อาหารป่าอาหารป่ามื้อนี้ เออมีปลาทูแล้วก็ทาปลาคอได้ปลาหนึ่งได้ปลานิ่นมากกับหนึ่งคือเก่าหั่นแหละแต่ว่าบ่ใครมาก็สิพยายามคันมันหิวคือสิกินได้อยู่ อืม
ทั้งกะทิผัดผัก
พี่น้อง อืมผัดผัดผักผัดหมูใส่ผัก เฮ็ดอาหารแลง หาลางคนก็สิถามว่าเอ้าคือบ่เฮ็ดคันเพิ่นบ่เฮ็ดแนวกินสู่กินติว่าซั่น เพิ่นก็เฮ็ดอยู่เออ
เฮาอยากเป็นส่วนตัวเฮาเนาะ
อยากเป็นส่วนตัวอยากเฮ็ดกินเองเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ครัวใหญ่พุ่นแสงไฟอยู่พุ่นทางหลังพุ่นพุ่นครัวใหญ่ผู้ใดอยากก็ไปตักกินเลยนึ่งข้าวไว้ให้แล้ว แล้วก็ มีแนวกินเรียบร้อย กินข้าวเจ้าก็มีข้าวเหนียวก็มี ทั้งแม่ยายจื้นกับแม่ยายแหลมแล้วก็ แม่นุ่ยอยู่ทั้งพี่คิดอยากกินหยังก็เฮ็ดเอาจังซี่นะบางเทื่อคันบ่ได้เฮ็ดก็ไปกินพุ่นล่ะพี่น้อง อยู่แบบครอบครัวอยู่แบบ เอ่อหมู่คณะบ่ต้องไปคิดอิหยังหลายเพราะว่าทางเฮาได้มาลงเรือลำเดียวกันแล้ว นี่ล่ะเดี๋ยวนี้กำลังทอดปลาทู ทอดปลาทูถ้าปลามันหนึ่ง ฟังเสียงรถงวกสองสามเสียงแล้วพี่น้องรถแล่นอยู่หนทางพุ่น ให้ผู้ใดบ่ไปให้ผู้ใดไปบ่บ่ให้อัน ให้ผู้ใดไปบ่ บ่มาง่ายดอกคันเขาในบ้าน เออเพราะว่ามันห่างจากบ้านอยู่ประมาณห้าร้อยเมตร จากบ้านแพงมา อันนี้มันเป็นตำบลตำบลโกว่าแต่หมู่สี่ อยู่ในบ้านน่ะหมู่สิบห้า ทารุ่น ว่าสิได้ปลาหยัง บ่พื้นอาหารการกินพี่น้อง กินได้เบิดนั่นล่ะว่าแต่เป็นแนวกิน แต่ว่าหังเว้าซื่อๆนี่ล่ะว่าคันปลานิลมานึ่งล่ะหรือมาต้มจังซี้ก็จืนบ่ค่อยถนัดปานใดแต่ว่าก็กินได้อุ๊ยไฟลวก <laughs> ไฟไฟ ไฟลุกแห้งแล้วก็ลวกตัวบัดนี้ลวก อืม
ขาเจ้าคือดีแท้
ขาก็ไปซื้อมามื้อนั้นได้ออกจากอัน พ่อใหญ่วีระพงษ์มาก็แล่นเข้า
จักร้อยเนี่ย
มาฮอดไสเนาะสองร้อยห้าสิบบาท
ขานี่นะ
แม่น อยู่ร้านอยู่นำอยู่ห้างอันโลตัสอยู่กำมะลาเออบ่แม่นอยู่อันกุชินารายณ์ ผ่านมามื้อนั้นก็เลยแวะซื้อขากล้องก็น่าซั่นดอกอืมก็เลยบ่ได้จับ คันจับมันสิสะเทือนมันสิสั่นบึบบึบบึบหึเสียงรถมาแล้วพี่น้องเสียงรถมาแล้ว
โอ้ เขาแข็งว่ะ
เสียงรถมาแล้วเสียงรถมาแล้ว สิได้หยัง สิเป็นปลาคอ หรือสิเป็นปลานิล
เขาคือแข็งแห้งให้กินได้บ่ล่ะ
คันเพิ่นบ่เสนอยายจื้นสิไปซื้อเองเด้อันนี้เพิ่นเสนอแน่ก็เลยบ่ได้ซื้อบัดนี้ว่าแม่จื้นเฮาก็ไปอยู่ไปหยังคือบ่ไปซื้อ
แล้วแต่ว่าคือเขาบ่เละ
เพื่อให้เพิ่นออกสู่กินโอ้ยช่วงนี้คือว่าล่ะหัวก็มาอืมรายได้ก็บ่ทันได้มี ก็เลย
บ่มีปลาน่ะ
จำเป็นก็ต้องได้อาศัยเพิ่นไปซะก่อนคันยายจื้นได้เงินหน้าร้านหรือว่ามีรายได้แน่ก็สิ อ่าซื้อสู่เพิ่นกินอยู่ดอกได้ปลาหยัง
ปลาสอง
มันเส้นกระเด็นใส่เจ้าเด้อ อีหยังปลาสอง
ปลาทู
นั่นพี่น้อง
งานเขาว่าแล้ว
ปลาคอก็บ่ได้ปลานิ่นก็บ่ได้เฮากินปลาสองพะนะมือเนี่ย
ทอดกระเป๋ามาถอดกำลังถอด
บ่ต้องทอด
เฮ็ดหยังหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งละเฮ็ดแก้วฟ้าผ่าเคยกินบ่แก้วฟ้าผ่าพริกผงมีบ่เออแล้วก็บักเขือเทศมีบ่
นี่ อยู่ขั้วใหญ่พุ่น
นั่นเดี๋ยวไม่ใช่ขึ้นสิตำแก้วฟ้าผ่าสู่ หนึ่งปลาทูเอามาจากตัว มื้อนี้ปลาทูทั้งทอดทั้งหนึ่งอ้าวบ่ได้ว่า เป็น
เมนูปลาทู
อืมเป็นอาหารทะเลเพราะว่ากินอาหารทะเลแก้ข้อพอก อืมดีคือกันล่ะพี่น้องอืมไม่ไงก็เคยเป็นได้มันมันกำลังมันกำลังแหวกลงมาจักหน่อยนี่ นี่ยังยังยังมีคราบอยู่นี่เขาเอิ้น ปีกผีเสื้ออักเสบ
แม่มีปลาทูมัน
คอเฮา นี่ เห็นบ่
เอ้าเมื่อกี้แม่ว่าท่านเทน้ำมันถิ่มคือบ่ว่า
จะเห็น จะเห็นบ่อัน
กินไหม
อันนางอบต
เย็น
หาอสม
แม่แม่อบตอสมนี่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 ปีกปีกเขาเอิ้นว่า
แม่เทน้ำมันถิ่มเมื่อกี้นี่แม่
เนี่ยเห็นบ่ บ่ทอดเด้ขอสิหนึ่ง
บ่ปลาทูเค็มปลาทูมัน
โอ้ นั่นแหละพี่น้องเอามือเมนูมื้อนี้ได้แล้ว
ไผสนะเฮ้ย
อืม บ่แม่นหนึ่งปลา
เอา
บ่แม่น
เอา
บ่แม่นหนึ่งปลาคอแล้วก็บ่แม่นหนึ่งปลานิ่นบ่ได้ฮอดปลาคอบ่ได้ฮอดปลานิ่นได้ปลาสองตัวมา เมนูเพิ่นได้มาเพิ่นมาทอดแล้วแต่ว่าเมนูแม่ยายจื้น
คะแนนแรกมันนี่แก
มื้อนี้สิกิน หนึ่งปลาทู พี่น้องแซ่บๆโอ้ยว่ามาน้ำลายแตก
คือพูดครับคุณ
ผักมา ผักได้ผักได้ได้ผักยังมา
พักกระจู
ฮะ
พักกระจู
ผักกระตู
ผักกระตูห้วย
นี่จังสิยำขาด
มันฆ่าก่อนเนี่ยต้องเอาก่อนออกเด้ เอาก่อนออกจังกินได้ผักกระตู อืม
หมุนวงรอบนี่แสนหนึ่งไหมเฮ้ย
ไม่หยัง
มันเพิ่นหลุด
ได้อัน
บักบักชาติทั่วนั่นน่ะ
คนร้องเพลง
อันนี้หนึ่งได้ว่าพี่บวบ
โอ้ย
ไม่เอาไม่พูด
อัน
<laughs> เป็นไรสด
เพิ่นเพิ่นอันนั้นแม่นบ่ เพิ่นประกวดบ่ได้เล่นบ่ คู่แข่งคู่แข่งบ่ได้ที่ที่คนที่รุ่นน่ะ
ได้ได้คะแนนหนึ่ง
เออก็ดีแล้วเฮาก็รุ่นให้เพิ่น
ให้ว่าไอ้
เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวหนึ่งปลาทูกับทอดปลาทู
เก่งต่อเก่งมาพอกันนะ
เออจังสิได้มาพ้อกันอีกคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอย่าลืมกดติดตามยายจื้นพาม่วนขอบคุณค่ะ
โอ้ย มันว่ามันคู่สลา